เช้านี้ก็จะเป็นงาน ซ่อมถนนที่ตรงคอสะพานที่มีรอยร้าวอยู่ มีความว่างอยู่นิดนึง เราได้ทำการเอาไอ้ ที่ลูกลังที่ว่าได้คุกกับยางมะตอย เดี๋ยวเอาไปซ่อมแซมตรงคอสะพาน ตรงคอสะพานมีรอยห้าง เดี๋ยวเราเดี๋ยวเอาหินที่คุกโดยยางมะตอย เอาไปปาบริเวณนี้ เสร็จงานเช้านี้ปาคอสะพาน